สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็มาพบกับอานะคะ ที่ศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้ก็อยู่ที่ลานล้างรถของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะอ่าสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่มาติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ ฟอร์ด ปทุมอยู่นะคะ วันนี้เราจะพามาดูชุดแต่งในรุ่น New Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ยกหน้า สาม นิ้วนะคะ ยกหลัง สอง นิ้วค่ะ มาในชุด วายบอดี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวอาจะพาทุกคนมาเริ่มดูรายละเอียดจากตัวทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้อาก็ได้แปลงหน้าเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Wide Body ให้กับลูกค้าไปนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้า F O R D Ford สีดำด้านนะคะ จะแซมด้วยสีบรอนซ์เงินนิดนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมด สาม จุดนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ไฟตัว C ค่ะ แล้วก็จะมีชุดไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ เพิ่มเติมนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวชุดไฟหน้ามัดแตงนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนของไฟหน้ามัดแตงนะคะ ตัวนี้จะมีครีบฉลามนะคะ ตัวนี้ค่ะ สามครีบนะคะ แล้วก็จะมีไฟ daylight นะคะ จะเป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ตัวนี้จะเป็นวงแหวนวงกลมนะคะ มาพร้อมกับอ่าไฟตาสีฟ้านะคะ ตาอ่าตาของไฟลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะอยากได้เป็นตาสีฟ้าตาสีแดงนะคะ อาจัดให้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ติดเป็นตัวอ่าก็ไฟหน้านะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุด วายบอดี้ นะคะ โป่งทางด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูลายแม็กกันนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นลายมาเวลนะคะ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะคันนี้ยางจะเป็นของยาง Monster เอ ที หนึ่ง นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ก็ได้ทำการใส่ปีกนกให้กับลูกค้าไปนะคะ ทางด้านหน้าเรายกอ่าสามนิ้วนะคะ ทางด้านหลังสองนิ้วค่ะ นี่นะคะ ในส่วนสกู๊ปหน้านะคะเนี่ยก็ใส่เป็นตัวสกู๊ปหน้าทรงสูงให้กับลูกค้าไปนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟข้างนะคะ จะเป็นไฟวิ่งค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบวิ่งนะคะชุดกันสาดให้ไปทั้งสี่บานนะคะ
ติดเป็นตัว
พร้อมกับตัวชุดราวหลังคาค่ะ ที่เป็นสีดำล้วนนะคะ แล้วก็จะติดเป็นตัวเบ้ามือจับกันรอยนะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ในส่วนทางด้านข้างนะคะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปก็จะเป็นสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ ตรงขอบนี้แค่นิดเดียวนะคะ ติดไม่เยอะค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัวชุดบันไดข้างเป็นชุดบันไดข้างเหล็กให้กับลูกค้าไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ทางด้านหลังค่ะคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ตัวชุด วายบอดี้ ทางด้านข้างนะคะโป่งทางด้านข้างค่ะ ตัวครอบไฟท้ายไปนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมกับตัวไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็นของอเมริกานะคะ พร้อมกับตัวครอบฝาท้าย ford Ford นะคะ จะเป็นสีขาวตัดสีดำด้านค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวชุดกันชนหลังเหล็กให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถนะคะเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีแดงค่ะ จะมาพร้อมกับตัวคาดแดงด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า รุ่นนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ หก สปีดค่ะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันเป็นพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหน้าจอนะคะ ที่มีขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดภายในคร่าวๆก่อนนะคะ นี้นะคะอาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์ก็สามารถที่จะโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดหาอาได้นะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้าย ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลยนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ พอดีว่าถึงเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ น้องที่ลานล้างรถเขาก็ทำงานแล้ว จะเสียงดังนิดนึง วันนี้อาก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเราชมกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าอาจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ชมอีกนะคะ ถ้าโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย